ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และของผมนะครับ ทั้ง ห้าหมื่น กว่าท่านนะครับ วันนี้ก่อนการเข้านอนนะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญ และจะจะบอกว่าเหรียญนี้เป็นสุดยอดแห่งเหรียญมหามงคลจริงๆนะครับ ผมต้องทำไลฟ์ หลายๆไลฟ์นะครับ ทั้งคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้เหรียญมีคุณค่าและมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้คือเหรียญองค์บูรพาจารย์องค์เกจิศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ นะครับคือเหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ออกวัดป่าแสงอรุณนะครับตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พอดีนะครับในการทำวิดีโอตรงนี้นะครับ ภาพของผมบังไว้นะครับแต่ว่าผมจะขออ่านอธิบายแล้วกันนะครับ ซึ่งออกวัดป่าแสงอรุณตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นปี สองห้า นะครับ มี การจัดสร้างเป็นเหรียญกระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับนี่ผมได้ให้เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวใต้ไลฟ์ผมจะได้ให้ เอาไว้ในส่วนของ description นะครับคำบรรยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญที่เป็นมงคลนะครับและก็เป็นกระไหลทองทั้งเหรียญนะครับไม่ใช่ชุบกระไหลทองนะครับมีส่วนผสม คำว่ากระไหลทองก็คือเปลือกทองนะครับและเหรียญนี้ คือเหรียญฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อผางท่านได้ ออกปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในช่วงนั้นท่านก็ เป็นช่วงที่ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปีหลวงพ่อเองได้ทำบุญในช่วงนี้แล้วก็เป็นองค์ประธานในการ ที่จะช่วยนะครับในการจัดสร้างนะครับและรวมถึงท่านเองก็ อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญนี้ด้วยนะครับ เอาละครับผมจะให้ชม บารมีของหลวงพ่อนะครับผ่านทาง วิดีโอชุดนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญ เอฟ ซี จะสังเกตเห็นว่านะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้น นะครับประทับรูป หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับประทับนั่งบนอาสนะนะครับและมีคล้ายๆลายดอกไม้เล็กๆอยู่ตรงจุดนี้นะครับหนึ่งจุด และจะเรียกข้อความหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับอันนี้ด้านหน้าเหรียญตัวห่วงเปิดด้านบนนั้น เอฟ ซี สังเกตได้ว่ามีลายกระหนกเล็กๆสองด้านนะครับ ตัวเกี่ยวห่วงยังคงอยู่และ เอฟ ซี สังเกตดูถ้าเป็นกระไหลทองแท้ๆนี่นะครับจะขึ้นสนิมเขียวนะจะไม่ขึ้นสนิมแดงถ้าเป็นสนิมแดงเกาะเนี่ยขึ้นสนิมเหมือนสนิมตะปูเนี่ยแสดงว่าตัวนั้นเป็นเหล็กนะครับหรือเป็นลักษณะของ เนื้อโลหะอย่างอื่นนะครับ ด้านหลังก็ยิ่งมีความเข้มขลังเพราะมีธรรมจักรประทับอยู่นะครับตาธรรมจักร และตรงนี้ เอฟ ซี สังเกตดูเหมือนมีพระอาทิตย์และมีแม่น้ำอยู่นะครับตรงนี้เหมือนเป็นกรุงเทพมหานครเหมือนเป็นคล้ายๆกรุงรัตนโกสินทร์อะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือ ศิลปะในการจะสร้างสมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งแอดยังไม่เกิดเลยนะครับในช่วง ผมเกิดในช่วงปี สองพันเจ็ด นะฮะในช่วงเหรียญก่อนผมนะครับและจารึกข้อความวัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เอาละครับผมขออนุญาตนำเรียนในส่วนของประวัติโดยคร่าวๆของหลวงพ่อนะครับ ว่าท่านนะครับเป็นอย่างไรหลวงพ่อนั้นท่านเป็น หลวงพ่อนั้นท่านได้เกิดวันที่ ห้า สิงหาคม สองพัน สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ท่านดำรงขันนะครับจนมันถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ท่านเป็นพระคณาจารย์สายพระป่าในประเทศไทยนั่นคือธรรมยุตตนิกายนะครับและท่านได้อุทิศตนให้แก่พุทธศาสนา จนประชาชนชาวพุทธนะครับได้เลื่อมใสศรัทธาท่าน และเวลามีงานบุญต่างๆท่านก็จะเป็นองค์ประธานร่วมอนุโมทนาในการทำบุญครั้งนี้นะครับ ครั้งนั้นด้วยนะครับท่านได้สร้างพุทธรูปสร้างสาธารณะให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อความเจริญในพุทธศาสนายิ่งขึ้นนะครับอันนี้ องค์หลวงพ่อผางจิตกุโตท่านเป็นพระภิกษุผู้มีความเคร่งครัดในธรรมพระธรรมวินัยและถือสันโดษเป็นที่ตั้งนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ ท่านมีนามเดิมว่าผางคลองยุทธนะครับเกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตามที่ผมได้นำเรียนณ บ้านกุดเกษียณตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านเป็นคนอุบลราชธานีนะครับและเป็นบุตรของนายทันและนาง บัพพาคลองยุทธนะครับถ้าหากว่าผมเล่าเร็วไปบรรยายเร็วไปสิก็สามารถ ไป search ข้อมูลในทาง Google Google Search เพิ่มเติมได้หรือจะมาอ่านในไลฟ์ของในวิดีโอของเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ดูหลายๆครั้งนะครับดูหลายๆครั้งก็จะทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับองค์ท่านนะครับผมได้นำเอาส่วนสรุปและก็ส่วนของรูปผมที่บังไว้อยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายบางส่วนที่เป็นสรุปนะครับ ท่านเป็นบุตรของนายทันและนางบัพพาคลองยุทธในช่วงชีวิตวัยเยาว์วัยท่าน หลวงปู่ได้เรียนจบชั้นป .สี่ นะครับท่านมีวินิสัยรักความเป็นธรรม มีความซื่อสัตย์มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์และชอบทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมเสมอ ต่อมาท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในมหานิกายนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ วัด เขื่องกลางนะครับบ้านเขื่องในตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูดวนเป็นอุปัชฌาย์พระอาจารย์ดีเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ ท่านศึกษาธรรมวินัยมีความรู้พอสมควรต่อมาได้ลาสิกขาจากสมณเพศ และได้มี แต่งงานตามประเพณีอยู่หลายปีมีภรรยาเป็นคนบ้านแดงหม้อนะครับ ท่านลาสิกขา เขื่องในแต่ท่านไม่มีบุตรนะครับไม่มีบุตรด้วยกันนะครับ ในชีวิตฆราวาสของท่านท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีความเอาใจใส่ในงานนะครับ ประกอบอาชีพทำไร่ไถนานะครับบางครั้งก็เป็นพ่อค้าเรือใหญ่บรรทุกข้าวจากแม่น้ำมูลไปขายตาม ลำน้ำชีน้อยบางครั้งก็เป็นพ่อค้าวัวนำวัวไปขายที่เขมรต่ำ หลวงปู่ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างฐานะให้ครอบครัวนะครับ ต่อแต่ต่อมาในปีอายุได้สี่สิบสามปีท่านก็ตัดสินใจออกบวชครั้งที่สอง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุต ติกานิกายนะครับหรือธรรมยุต ตนิกายนะครับซึ่งท่านยัดใหม่เป็นธรรมยุตในครั้งแรกท่านบวชเป็นมหานิกายใช่ไหมครับ ที่วัดเขื่องกลางในนี้ท่านก็มาบวชใหม่เมื่อ ท่านละจากฆราวาสนะครับเพศฆราวาสก็ มาบวชเมื่ออายุสิบสามปีและยัดธรรมยุต ตนิกายนะครับ พร้อมกับภรรยาของท่านด้วยนะ ภรรยาท่านบวชเป็นแม่ชีนะครับส่วนเงินที่เหลือเนี่ยท่านได้มอบให้กับบุตรบุญธรรมเพราะท่านไม่มีลูกด้วยกันที่วัด คูขาดบ้านศรีสุขตำบลเคืองในอำเภอเคืองในอุบลราชธานี และท่านบวชที่วัดคูขาดนะครับครั้งที่สอง มีพระครูศรีสุตาภรณ์หลวงปู่ศรีพุทธสาโรนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ส่วนพระกรรมวาจารย์และพระอนุสาวอนุสาวนาจารย์ไม่ปรากฏหลังจากอุปสมบทแล้วท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเดิมนะครับ แต่ท่านได้ศึกษา อบรมพระกรรมฐานในสำนักวัดป่าวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับพระยานวิสิทธิ์สมิทธิวีราจารย์นะครับหลวงปู่สิงห์ ขันธยากโมซึ่งต่อมาหลวงปู่สิงห์ขันธยากโมก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสารวันนะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์ ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสากันตสีโลและพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับนี่สุดยอดเลยเอ๊ะหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโรนี่ก็สุดยอดนะครับและหลังจากปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์สิงห์แล้ว นะท่านก็ ท่านนะครับ ก็เดินธุดงค์ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์มั่นหรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับได้พอสมควรก็ท่องเที่ยววิเวกนะท่านเป็นผู้สันโดษมีความวิเวกนะครับไป แต่ผู้เดียวในป่าเขาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทุนที่รกันดารหลายปีตามภาคอีสานด้วยนะครับรวมถึงโรงเรียนที่ผมปฏิบัติราชการอยู่โรงเรียนบัวใหญ่ท่านก็เคยธุดงค์มาแล้วก็เคย นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นมะม่วงป่าต้นนี้ยังคงอยู่และใครตัดทำลายก็จะมีอะไรที่เป็นเกิดขึ้นนะครับก็ไม่มีใครกล้าตัดอีกนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ดูเหรียญนี้นะเหรียญนี้ด้านหน้าเป็นเนื้อกระไหลทองสวยมากเวลากระทบกับแสงไฟนี่นะครับจะสวยชัดเจนมากๆผมคงไม่ต้องอธิบายว่าสวยชัดขนาดไหน เอฟ ซี เห็นแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญที่ สวยและชัดเจนในรายละเอียดค่อนข้างมีความเข้มขลังมากๆนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ปีสองห้ามานะ ท่านเห็นอาสนะชัดเจนแล้วก็ นะครับเลือนไปบ้างแต่หน้าใบหน้าเหมือนหลวงปู่ชัดเจนมากๆเป็นใบหน้ารูปเหมือนชัดเจนมากๆนะครับ และด้านหลังก็จะมีอักขระมีชื่อสถานที่ออกวัดป่าแสงรุนตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สมโภชฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ มีธรรมจักรตรงนี้แล้วก็มีคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้มีมีพระอาทิตย์นะครับขึ้น ถือว่าสุดยอดแห่งความเข้มขลังมากๆสำหรับเหรียญในรายการนี้ที่จะส่งนะครับ เอฟ ซี เข้านอนในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ผมก็ได้ทำไลฟ์สดไปควบคู่กันนะผมจะทำงานในเชิงลุกเทียมเรียน เอฟ ซี แล้วก็เพื่อขยายงานพระเครื่องพระเครื่องคือซอฟต์พาวเวอร์นะพระเครื่องก็คือทรัพย์สินนะครับ น้องๆคนรุ่นใหม่มาลงงานพระเครื่องมากขึ้นผมดีใจมากๆซึ่งจะเป็นการกระตุ้นพลังศรัทธานะครับขยายบารมีขององค์พระอาจารย์และเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรมประเพณี อนุรักษ์สถาบัน ต่างๆให้ยืนยงนะครับรวมถึงเป็นการ รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ยืนอยู่ ได้ตลอดไปนะครับ ในไลน์นี้ก็เป็นไลน์มหามงคลขอบารมีหลวงปู่ผางนะครับจิตตคุตโต จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา ไม่ว่าท่านจะปรารถนาหน้าที่การเงินการงานความรักนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับวันนี้ผมจะเข้าพักผ่อนนะส่งไปเอฟซีพักผ่อน โชคดีนะครับไว้เจอกันครั้งหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ